เจอนกพิราบ
คนน้ำผึ้งเว้ย
ว้าว
คนน้ำผึ้ง
เรื่องเรื่องเรื่องนกนั่นเหรอ หาระวังดรีชิงพึ่งพึ่งหัวขาด
เห็นอะไรว้า
ว้า
เฮ้ยขโมยฟักทองวิวเอ้าฮะเอ้าเสียงผาดังมากเลยทำนกตัวขาดเลย
เอามาเอาวักทองไหมลุง
ได้ครับฟักทองได้
โอเคค่ะเสียงผาดังมากจะทำให้นกตัวขาดเลย
เอานี้ไหม
ได้แอปเปิลเอา
เสียงผาดังมากดังอย่างกับตัวอะไรอะ
เหรอ ป้าอยากกินแกงต้มยำยีราฟ
เออ
อืม
เอานี้ไหมวิ่ง
มิงมุงมิง
ไม่เอาเห็ดไม่เอา
ว้า
นี่ก็ยังเห็ดตัวเนี่ย
เอาแล้วพี่ฟ้าไปไหนแล้วเนี่ย
เห็ดลูก
ยี
ไม่รู้
อืม
ยีราฟคอยาวมาก มาจับพี่ผาไปกิน
เออ
อ้าวยีราฟตกเหว
พึ่ง
ตายเลย
วายตัวอะไร โอ้ยกลัวจังเลยอะจักจัก
จริง
ตะกะแตนเอ้า
จักจัก ว้ายโดนกินหัว
น้ำปั่นลุงจะได้กินไหมเนี่ยน้ำปั่นลุงเนี่ย
รีบคังก่อน
โอ้ยทำน้ำปั่นให้ลุง
หักไก่เลยดิ
ภูผา
โอ้โหเสียง
ภูผาครับ
เสียงเครื่องปั่น
พี่ภูผาภูผามาฟังเพลงที่พี่ต้นชอบแล้วมาถ่ายรูปกับฉันไหม
บ้านบ้านพังทุ่ง
โอ้ย
พี่ผา
ร้ายกาจขนาดนั้นเลย
ผาได้ยินฉัน
วัตมูอะแต่ทุกคนหมด
อยากอยากอยาก
ห้าดาว
ภูผา ภูผามาฟังเพลงแล้วมาถ่ายรูปกับฉันไหม
อืมเนี่ย
ไม่เงียบ
เอ๊ะ
ไม่เอาสิลูก น้ำปั่นลุงได้ยัง
สวัสดี
น้ำปั่นลุงได้ยัง
จะตอบ.